หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทบทวนวิดีโอในเรื่องของ Singular Noun and Plural Noun รวมไปถึงลงมือทำใบงานในหน้าที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ในการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์และคำนามพหูพจน์เรียบร้อยแล้ว เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ โจทย์บอกว่าให้เขียนคำต่อไปนี้ เป็นคำนามพหูพจน์นะ โดยฝั่งคำศัพท์ที่เขาให้มาทางด้านซ้ายนะคะ singular นะ หัวตารางนะคะ singular ก็คือคำนามเอกพจน์ ให้เราเปลี่ยนเป็น plural นะคะ พหูพจน์ คำแรก boy b o y boy เติม s เข้าไปค่ะ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นตัว o เป็นสระ เติม s ได้เลย ต่อมาคำว่า girl girl เติม s ได้เลยนะคะ คำต่อมา man เปลี่ยนเป็น men men เปลี่ยนจากตัว a นะคะ เป็นตัว e เนาะ สระ เปลี่ยนสระด้านในนะคะ อยู่ในกฎข้อเปลี่ยนรูปไปเลยเนาะ เปลี่ยนจากสระจาก a เป็น e คำต่อมา tooth tooth T W E T H อ่านว่า teeth teeth อย่าลืมเสียง T H ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ teeth เปลี่ยน double O เป็น double E นะคะ คำต่อมา child child เปลี่ยนเป็น children children เติม R E N เข้าไปต่อท้ายนะคะ ต่อมา baby baby ลงท้ายด้วย y อยู่ในกฎข้อ y นะคะ baby ข้อนี้เปลี่ยนจาก y เป็น I E S อ่านว่า babies babies คำต่อมา table ลงท้ายด้วย e เติม s ได้เลย อ่านว่า tables tables คำต่อมาค่ะ B A G อ่านว่า bag bag ทำยังไงกับ bag เติม s ได้เลยค่ะ bags bags ออกเสียง s ด้วยนะคะ คำต่อมา ring ring ทำยังไงคะ เติม s ได้เลย rings rings คำต่อมาค่ะ bicycle bicycle ลงท้ายด้วย e เติม s เข้าไปได้เลย อ่านว่า bicycles bicycles ถูกหมดไหมเอ่ย นักเรียนฝึกออกเสียงนะคะคำศัพท์ตามคุณครูไปด้วยเนาะ คำต่อมา dress dress ลงท้ายด้วย double s เติมอะไรดีคะ D R E S S เติม E S อ่านว่า dresses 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 ออกเสียงตัว R นะคะ ให้ห่อลิ้นนิดนึง เหมือนเวลาเราทำปากจูจะออกเสียงสระอูนะคะ dress คำต่อมา classroom classroom เติม s เข้าไปได้เลย คำต่อมา animal animal เติม s อ่านว่า animals animals คำต่อมา nurse nurse ข้อนี้ง่ายมาก ลงท้ายด้วย e เติม เติมอะไรคะ เติม s อ่านว่า nurses nurses คำต่อมา cow cow เติม s อ่านว่า cows cows คำต่อมา คำนี้ลงท้ายด้วย o นะคะ อ่านว่า tomato tomato หรืออ่านว่า tomato ก็ได้นะคะ ลงท้ายด้วย o เติม es หน้า o เป็นพยัญชนะเนาะ ตัว t เป็นพยัญชนะ อ่านว่า tomatoes tomatoes คำต่อมา fish ต้องเติมอะไรไหม ไม่ต้องนะคะ มีรูปเดิมรูปเดียวเลย คำต่อมา bottle bottle ลงท้ายด้วย e เติม s ได้เลย อ่านว่า bottles bottles คำต่อมา S H ออกเสียงเป็นชอช้างค่ะ อ่านว่า shirt shirt ลงท้ายด้วย T เติม S ได้เลย shirts shirts คำต่อมา trouser trouser เติม S ได้เลย อ่านว่า trousers trousers นักเรียนถูกหมดไหมเอ่ย ใครผิดตรงไหนแก้ให้ถูกด้วยนะคะ ต่อมาเราจะมาฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน แล้วก็แปลคำศัพท์ด้วยว่าถูกไหมนะคะ คำแรก boy boys เด็กผู้ชาย girl girls เด็กผู้หญิง man men ผู้ชาย tooth teeth ฟัน child children เด็กๆ baby babies เด็กทารก table tables โต๊ะ bag bags ถุงหรือกระเป๋า ring rings แหวน bicycle bicycles จักรยาน dress dresses ชุดกระโปรง classroom classrooms ห้องเรียน animal animals สัตว์ nurse nurses พยาบาล cow cows แม่วัว tomato tomatoes มะเขือเทศ fish fish ปลา bottle bottles ขวด shirt shirts เสื้อเชิ้ต trouser trousers กางเกงขายาว ต่อมาใบงานในหน้าที่ ยี่สิบห้า ให้เปลี่ยนจากพหูพจน์เป็นเอกพจน์ค่ะ children children เปลี่ยนให้เป็นเอกพจน์ด้วยการตัด ren ออกเหลือคำว่า child คำต่อมา watches watches ลงท้ายด้วย ch เติม es ทำให้เป็นพหุจากพหูพจน์เป็นเอกพจน์โดยการตัด es ออก เหลือคำว่า watch watch คำต่อมา televisions televisions ตัดอะไรออกเอ่ย ตัด s ออกไป television คำต่อมา feet feet สระคือ double e เปลี่ยนให้เป็นเอกพจน์โดยการเปลี่ยนเป็น double o foot foot คำต่อมาลงท้ายด้วย ss เติม es อ่านว่า glasses glasses เปลี่ยนให้เป็นเอกพจน์โดยการตัด es ออกไปนะคะ อ่านว่า glass glass คำต่อมา roses roses ตัด s ออกไปเหลือคำว่า rose rose คำต่อมา brushes brushes ลงท้ายด้วย sh เติม es เพราะฉะนั้นตัดอะไรออก ตัด es ออกไปเหลือคำว่า brush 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 คำต่อมา boxes boxes ลงท้ายด้วย x แล้วก็เติม es ทำให้เป็นเอกพจน์ด้วยการตัด es ออกไปเหลือคำว่า box box คำต่อมา tigers tigers ลงท้ายด้วย s แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยตัด s ออกไปเหลือคำว่า tiger tiger คำต่อมา lamps lamps ตัดอะไรออกเอ่ย ง่ายมากข้อนี้ ตัด s ออกไปเหลือคำว่า lamb lamb คำต่อมาค่ะ And the next word is wings wings ตัด ตัดอะไรคะ ตัด s ออกไปเนาะ เหลือคำว่า wing W I N G W I N G อ่านว่า wing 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 คำต่อมา radios ลงท้ายด้วย o เนาะ หน้า o เป็นสระ เติม s เข้าไป ทำให้เป็นเอกพจน์ กลับมาเป็นรูปเดิมโดยการตัด s ออกไป อ่านว่า radio radio คำต่อมา teachers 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 ตัด s ออกไปเหลือคำว่า teacher teacher คำต่อมา men men เปลี่ยนสระจาก e เป็น a อ่านว่า man man คำต่อมา cows cows ตัด ตัดอะไรเอ่ย ตัด s ออกไป c o w อ่านว่า cow cow คำต่อมา pictures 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 ตัด s ออกไป p I C T U R E picture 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 คำต่อมา classes classes ลงท้ายด้วย double s ตามด้วย es เพราะฉะนั้นตัด es ออกไปเหลือ class class ต่อมาคำต่อมาค่ะ animals animals ตัด s ออกไปนะคะ a N I M A L animal animal คำต่อมา apples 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 ตัด s ออกไป A P P L E apple คำต่อมา oranges oranges O R A N G E ตัด s ออกไปเหลือคำว่า orange ต่อมาเรามาฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็ฟังคำแปลไปพร้อมๆกันนะคะว่าแปลถูกไหม ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ คำแรก children children child แปลว่าเด็ก เด็กๆ นะคะ watches watch นาฬิกาข้อมือ televisions television ทีวี feet foot เท้า glasses glass แว่นตา roses rose ดอกกุหลาบ brushes brush แปรง boxes box กล่อง tigers tiger เสือ lamps lamp โคมไฟ wings Wing ปีก Radios radio video radio ก็คือวิทยุนะคะ Teacher teacher ครู Man man ผู้ชาย Cows cow แม่วัว Pictures picture รูปภาพ Classes class ห้องเรียน Animals animal สัตว์ Apples หวังว่านักเรียนนะคะจะนำความรู้ที่ได้ไปฝึกฝนฝึกใช้บ่อยๆ รับรองว่าจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่อง YouTube ของคุณครูไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย.